คราวนี้เอาล่ะถ้าต้นไม้ไม่ได้มีชีวิตจิตใจขนาดนั้นเพราะองค์ประกอบไม่ครบ มันก็แต่ว่ามันก็มีทฤษฎีหนึ่งก็หมายความว่าทำไมถึงมีเทวดาไปอยู่ในต้นไม้
เทวดาจะไปอยู่ต้นไม้ทำเพื่ออะไรครับ
ไปอยู่ได้ยังไง ลุกขเทวดานั่นน่ะสิผมก็เลยงง มีลุกขเทวดาอยู่ในต้นไม้
คือในในในตามเขาเรียกในตำราแล้วกันเนาะในความเชื่อนี้ก็บอกว่าเออเทวดาบางชนิดเนี่ยที่เขาไม่ได้มีวิมานอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะชอบอยู่กับธรรมชาติ
อ่ะ อืม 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 อืม
คือธรรมชาติเขาอยู่ตามป่าตามเขา
อืม
เออเขาก็จะแบบอ่ะมันเหมือนกับคนต้องมีที่อยู่เนี่ยมันเป็นการสะท้อนวัฒนธรรมไงว่า
อืม
มนุษย์เอาตัวเองเป็นเบสพื้นฐานในการสร้างครีเอทีฟผีขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นมนุษย์เรารู้สึกว่าเราต้องมีที่พักอาศัย
อืม
ที่อยู่มีอาหารการกินมีปัจจัย
อืม ผีก็ต้องมี
ผีก็ต้องมีเพราะฉะนั้นผีอยู่ที่ไหนผีอยู่ในป่าอยู่ตรงไหนมันไม่มีบ้านเรือน
อืม
อ่ะอยู่ในต้นไม้
อืม
เราก็ประมาณนี้ขึ้นมา ก็มันเป็นการแบบมองตัวเราเองอ่ะจากผีเนี่ยมันจะเป็นการสะท้อนบอกว่าเราคิดอย่างไรผีมันเลยเป็นแบบนั้นนั่นแหละ
อืม อ่ะแต่มันก็มีนะอย่างต้นตะเคียนตกน้ำมัน
มันเป็นธรรมชาติครับ
อืม
แล้วนางตะเคียนมันจะมีครบทุกวันมันก็ไม่ใช่อ่ะอย่างเมื่อวานผมก็เพิ่งฟังอีกว่าไอ้ผีตะเคียนเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของภาคกลาง
อืม
ภาคอื่นไม่มี
พอมีต้นตะเคียนเฉพาะภาคกลาง
ใช่มันไม่เคยมีเรื่องพวกนี้ครับ
เสาตกน้ำมันก็มีเฉพาะเมืองไทยด้วยไอ้ประเทศอื่นก็ไม่มี
ใช่ใช่ ใช่มันก็เป็นแค่เออมันเป็นไม้ชนิดหนึ่งมีน้ำมันออกมาเยอะ
เอาแต่หลายคนเขาก็สัมผัสได้อะเขาก็เคยเจอพวกห่มสบงห่มสบายมาเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่มีมันก็ไม่ได้อะ
ทำไมต้องห่มสบายครับจะใส่หมวกอย่างพี่ไม่ได้หรอ
แต่เขาเจอมาแล้วอะแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยจะบอกเขาไม่มีได้ไหมอะ
ผมก็ยังยืนยันว่าไม่มี
เหรอ
มันเป็นไปไม่ได้คือมันคือเรียกว่าเป็น ตัวแทนเป็นบุคลาธิสถานเป็นอุปทานที่เราสร้างเรื่องราวขึ้นมาแล้วเราก็เป็นการส่งทอดทางวัฒนธรรมแล้วก็พอคนนี้บอกว่าเป็นเออเราคิดตรงกันต่อกันเช่น
อืม
เวลาคนเข้าทรง เวลาเข้าทรงท้าวเวสสุวรรณท่าเป็นไงฮะ
ก็ยักษ์อ่ะ
ถือพลองหน้าเป็นยักษ์
อืม อืม อืม
แล้วท้าวเวสสุวรรณเป็นทรงอื่นไม่ได้เหรอ
อืมอืม
ชูชกทำไมต้องหลังค่อม
อืมอืม
มันเป็นภาพจำที่เราได้รับสตอรี่มาใช่ไหมฮะ
สัญญาเป็นสัญญาที่เราไปสร้างขึ้นมา
อ่าจากอย่างตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้มาแล้วก็พอเราเป็นปุ๊บเป็นมั่ง
อืม อืม
หนุมานอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทำไมคนสักหนุมานขึ้นมาต้องแบบเป็นลิงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออมันก็เป็นภาพที่เราอยู่ในหัวเราเท่านั้นเลย
อืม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 
คือผมไม่ได้บอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีนะครับแต่เราทำความเข้าใจมันให้ถูกแล้วได้เกิดปัญญา
สรุปรุกขเทวดามีไหมอ่ะถามแบบง่ายๆเลย
ถ้าบอกว่าเทวดาผู้ไม่มีเหงื่อแค่คุณทำงานคุณงามความดีแล้วติดในคุณงามความดีแล้วหลงไหลอยู่กับเรื่องธรรมชาติอย่างเงี้ยมี
อืม
ไม่ได้แปลก
แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไปอยู่ในต้นไม้
คือต่อให้เขาจะไปอัดอยู่ในต้นไม้อย่างนี้เหรอ
เออเขาจะไปอยู่ยังไงอ่ะ
มันไม่ใช่ไงถ้าสมมติถ้าสมมติเขาอยู่ต้นไม้จริงตัดต้นนี้เขาก็ไปอยู่ต้นอื่นมันจะไปยากอะไร
เออ อ่า
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นว่าตัดแล้วโอ้ยเจ็บมีคนมาทำลายบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนี้
อาจจะเป็นกุศโลบายที่อย่าไปตัดต้นไม้ใหญ่เพราะว่านี้มีอยู่นะ
ถูกครับ ใช่เนี่ยถ้า ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่กล้าที่ทำร้ายทำลายธรรมชาติทุกอย่างมันมีความหมายหมดครับอย่างเช่นศาลพระภูมิอย่างเงี้ยเราก็รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่พุทธใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องของพราหมณ์ฮินดูก็ว่าไปแต่มันก็เกิดจากคนสมัยก่อนนะคิดอุบายขึ้นมาสร้างบุคลาธิสถานขึ้นมาให้เราเคารพธรรมชาติ มันต้องมีเทพเทวดาอะไรบางอย่างที่สร้างขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณอย่าทำผิดแบบนี้นะเพราะมันมีใครสักคนดูอยู่คอยปกป้องดูแลรักษาเป็นการเดียนอยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็จะไม่กล้าทำ มันเป็นอุบายทางธรรมชาติทั้งหมดครับ
อือฮึ